มันระเบิดนะนี่แกจัด
ตกมาแล้วเรียบร้อย
ใช่มาแล้ว
ถ้าแกจัดมันจะระเบิด
เดี๋ยวรถหน้าไป 4 โมงนี่
เฮ้ยพ่อมาช่วยแล้ว เมื่อกี้อ่ะมีเด็กบอกว่าโดนระเบิดตายไปแล้ว
เพิ่งไปซื้อไอ้ใบเลื่อยมาใหม่เออไม่ใช่โซ่มาอีกสองเส้น
เฮ้ย
บอกตัด
เฮ้ย
ขี้เกียจนี่แล้ววะ วันนั้นตัดก็ไผ่มีดตัดเจ็บมือก็เลย
เฮ้ย
ซื้อใบ
เด็กโดนระเบิดตายแล้วลุงตั้ม
100 กว่าบาทค่ามัน
ทยอยตัด
ลุงตั้มเด็กโดนระเบิด
ค่อยๆตัดไป
เก็บสีดำแล้วไม่ให้เก็บสีเขียวแล้ว
เอาสีเขียวมาใส่ทำไมสีเขียวมันไม่ระเบิดบอกมันยังไม่แก่
สกายดิสีดำสกาย
นะก็กำลังเด็กสีดำ
อวดพี่เดวไหม
ดี
พี่เดวมีระเบิดมาฝาก
โตแล้วอยู่นู่นแล้ว
ฮะ เอาปะ
เอานี้เทไหม
เอา
จากพ่อเชือก
หาถุงก่อนนะ กำลังติดลม เด็กโดนระเบิดตายไปแล้วหนึ่งชีวิต แล้วเรามีระเบิดเป็นของตัวเอง
น้ำมันระเบิดระเบิดต้ม
พยุง ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย ได้แค่นี้
ไอเด็กโดนระเบิดตาย
มันถูกต้นเลยนี่มันสมอยู่ไง
ปัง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 
จะอยู่
จ้างเด็กมาถางดีกว่า แต่มีไอเดียที่ดี ปึ้งมีลูกนี้เฮ้ยมือป้าบึ้งไปจับแล้วโอ้ยมือป้าบึ้งจับในกล้องเลยนี่จับหนึ่ง เอาสกายจับมาจับสอง จับสาม จับมาเท่าไหร่
จะเอาจับมาเยอะๆเลย
ทีนี้คอยดูมันลงระเบิดนะ โอ้ย นี่หนึ่งสองสามเอาก้านมันออก ก้านมันออกเอาเขียวเขียวออกเอาแต่ตัวดำๆเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อะไร แต่เรา
เนี่ยของจริง เฮ้ยเฮ้ยไหนว้าย เนี่ยของจริงนี่นี่นี่ เอาไม่
กาตายแล้วกาตายแล้ว
พ่อต้อมสกายโดนระเบิดตายแล้ว